ทศชาติชาดก เรื่อง เนมิราช ผู้ยิ่งด้วยอธิษฐานบารมี ตอนที่ 13จากตอนที่แล้ว เหล่าเทวดาที่ประชุมกันในเทวสภา ต่างสงสัยกันว่า ทำไมมาตลีเทพบุตรจึงช้านัก ท้าวสักกะ จึงต้องใช้ทิพยเนตรตรวจดูถึงรู้ว่า มาตลีเทพสารถี กำลังนำพระเจ้าเนมิราช เสด็จเที่ยวชมอยู่ในนรก ท้าวสักกะ จึงทรงบัญชาเทพบุตรองค์หนึ่ง ให้รีบไปทูลเชิญท้าวเธอเสด็จมา สิ้นเสียงทูลอาราธนาของเทพบุตรองค์นั้น มาตลีเทพสารถี ก็ขับเวชยันตรถ บ่ายหน้ามุ่งตรงต่อเทวโลกทันที พระเจ้าเนมิราช ทอดพระเนตรเห็นวิมานแก้วมณีของเทพธิดาวรุณี ประดับประดาอย่างโอฬารพลั่งพร้อมทั้งอุทยาน และสระโบกขรณี จึงตรัสถามถึงกุศลกรรมของนางเทพธิดา มาตลีเทพสารถีจึงกราบทูลว่า ในครั้งที่เธอเป็นมนุษย์ ได้เกิดเป็นลูกของนางทาส ทำงานรับใช้อยู่ในบ้านของพราหมณ์ ได้ช่วยจัดแจงถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ จำนวน8รูป กับได้ถวายวัตถุทานของตน ที่มีอยู่เล็กน้อย จึงทำให้นางได้มาบันเทิงอยู่ณวิมานที่รุ่งเรืองแห่งนี้ ถัดจากนั้น พระเจ้าเนมิราช ได้ทอดพระเนตรวิมานทอง7หลัง ของเทพบุตรผู้มีฤทธิ์มาก มีหมู่เทพอัปสรฟ้อนรำขับกล่อมอยู่โดยรอบ ทรงได้ทราบจากมาตลีว่า เขาได้เป็นมหาทานบดี ในสมัยของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ชักชวนมหาชน ให้ร่วมกันสร้างวิหาร7หลัง ถวายคณะสงฆ์ ต่อจากนั้น ก็มาถึงวิมานแก้วสูง25โยชน์ เสาของวิมานหลายร้อยต้น ล้วนเป็นแก้ว7ประการ ยอดเสาทุกต้น ประดับด้วยกระดิ่งที่ห้อยระยา มีธงทองธงเงิน โบกพริ้วปลิวไสว มีเหล่าเทพอัปสรผู้ฉลาดฟ้อนรำมากมาย พระเจ้าเนมิราช ก็จึงได้ตรัสถามถึงกุศลกรรม ของเหล่านางเทพอัปสรว่าเป็นเช่นไร มาตลีเทพสารถี ได้ทูลเล่ากุศลกรรมของนางเทพอัปสรเหล่านั้นว่า ข้าแต่พระจอมประชา เมื่อครั้งที่นางเทพอัปสรเหล่านี้บังเกิดเป็นมนุษย์ พวกนางได้เกิดในสมัยของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เป็นอุบาสิกาอยู่ในกรุงพาราณสี เป็นผู้มีศีล ยินดีในการบำรุงภิกษุสงฆ์ด้วยปัจจัยสี่ พวกนางมีจิตเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเป็นปกติ ตั้งมั่นอยู่ในสัจจะ ไม่ประมาทในการรักษาอุโบสถศีล เป็นผู้สำรวมงดเว้นจากบาป ยินดีในการบริจาคทาน ละจากมนุษย์โลกแล้ว จึงมาบันเทิงอยู่ณวิมานอันน่ารื่นรมนี้ จากนั้น มาตลีก็ได้ขับเทวรถ มาถึงวิมานแก้วมณีต่อมา ซึ่งเป็นวิมานที่ประดิษฐานอยู่บนภูมิภาคอันราบเรียบน่ารื่นรม ซึ่งผลบุญได้จัดสรรอุทยานพันไม้ดอก และสระโบกขรณี เอาไว้เป็นส่วนๆอย่างลงตัว เปล่งรัศมีสว่างไสว เหมือนภูเขาแก้วมณี ที่อยู่ในวงล้อมแห่งเขาแก้วไพฑูรย์ ปรากฏเหล่าเทพบุตรที่มีรูปร่างงดงามสมส่วน มีรัศมีกายสว่างไสวกว่าเทพบุตรเหล่าอื่น ที่ทรงเห็นมาณทิพยสถานแห่งนี้ ก็ละลานไปด้วยการฟ้อนรำขับร้อง ประโคมดนตรีอันเป็นทิพย์ ที่มีความไพเราะเสนาะโสต เป็นที่น่าสนุกสนานคลื้นเคลง พระเจ้าเนมิราช ได้ทอดพระเนตรเห็นดังนั้น ก็ทรงเกิดปีติปราโมทย์ยิ่งนัก เพราะเสียงทิพย์เหล่านี้ พระองค์ไม่เคยสดับที่ไหนมาก่อนเลย จึงได้ตรัสถามมาตลีเทพสารถีว่า ท่านมาตลี ก็เทพบุตรเหล่านี้ล่ะ ครั้งเป็นมนุษย์ พวกเขาได้ทำบุญอันใดไว้ จึงได้มาเสวยทิพยสมบัติร่วมกันเช่นนี้ มาตลีเทพสารถีจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระจอมประชา ในอดีตชาติ เทพบุตรเหล่านี้ก็เป็นมนุษย์ เป็นอุบาสกผู้มีศีล ได้สร้างอารามบ่อน้ำ สระน้ำและสะพาน ได้ปฏิบัติบำรุงพระอรหันต์โดยเคารพ คือได้ถวายจีวร อาหารบิณฑบาต คิลานปัจจัย และเสนาสนะ เป็นผู้ซื่อสัตย์ มีใจเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ทั้งได้รักษาอุโบสถศีลทุกวันพระประจำปัก เป็นผู้สำรวมในศีล งดเว้นจากบาป และยินดีในการบริจาคทาน ละจากร่างมนุษย์แล้ว จึงได้มาเป็นสหายแห่งเทวดา ดังที่ปรากฏอยู่ในสายพระเนตรในขณะนี้ เวชยันตรถ นำเสด็จพระเจ้าเนมิราชมาถึงวิมานหลังต่อมา เป็นวิมานแก้วผลึก ที่ประดับด้วยยอดมากมาย ดารดาษด้วยป่าไม้ทิพย์ ที่ปกคลุมด้วยบุปชาตินานาชนิด แวดล้อมด้วยสระน้ำที่มีน้ำใสสะอาด เจื้อยแจ้วไปด้วยเสียงทิพย์ของหมู่วิหกนานาพันธุ์ มีหมู่นางเทพอัปสรแวดล้อม ได้ทรงทราบจากมาตลีเทพสารถีว่า เทพบุตรผู้เป็นเจ้าของวิมานนั้น ในครั้งเป็นมนุษย์ ได้เกิดเป็นคฤหบดี ในมิถิลานคร เป็นทานบดีใหญ่ ได้สร้างอารามบ่อน้ำสระน้ำ และทำสะพาน ได้ปรนนิบัติพระอรหันต์ โดยได้ถวายจีวร อาหารบิณฑบาต กิลานเภสัช และเสนาสนะ มีใจซื่อตรง เลื่อมใสในพระรัตนตรัย เป็นผู้รักษาอุโบสถศีลทุกวันพระประจำปัก ถึงพร้อมด้วยศีล งดเว้นจากบาปอกุศล และยินดีในการบริจาคทาน ละร่างมนุษย์นั้นแล้ว ก็ได้มาบันเทิงณวิมานแห่งนี้ พระเจ้าเนมิราช ทรงมีความอิ่มเอมเบิกบานพระหฤทัยอย่างยิ่ง ชื่นชมวิมานต่างๆมิรู้เบื่อ ทุกวิมาน ล้วนนำมาซึ่งความหรรษาพระหฤทัยเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเทวรถมาถึงวิมานทองอีกหลังหนึ่ง ที่ดาษดื่นไปด้วยดอกไม้ทิพย์มากยิ่งกว่าวิมานก่อนๆสมบูรณ์ด้วยสุธาโพธอันเป็นทิพย์ ตระการตาไปด้วยหมู่นางเทพอัปสร ที่ฟ้อนรำขับกล่อม ผลไม้ทิพย์เล่า ก็ออกผลให้เจ้าของวิมานหวานชื่น ทั้งดกดื่นอยู่เต็มต้นตลอดกาลไม่เปลี่ยนแปลง พระเจ้าเนมิราช ก็ได้ตรัสถามถึงเหตุเกิดแห่งสมบัติในวิมานนี้อีกว่า โอ้ท่านมาตลี ก็วิมานหลังนี้ล่ะ ทำไมจึงเป็นทองอร่ามตา เทพบุตรเจ้าของวิมาน ทำบุญพิเศษอะไรมาเล่า จึงได้มาเสวยทิพยสมบัติที่ประณีตถึงเพียงนี้ มาตลีก็ได้กราบทูลแด่พระองค์ว่า ข้าแต่พระจอมประชา กุศลกรรมของเจ้าของวิมานหลังนี้ ก็คล้ายกับวิมานหลังก่อน คือเทพบุตรผู้เป็นเจ้าของนั้น ในอดีตได้เป็นคฤหบดี ประจำอยู่ณกรุงมิถิลา ได้สร้างบ่อน้ำ อาราม สระน้ำ และสะพาน ปฏิบัติบำรุงพระอรหันต์โดยเคารพ อีกทั้งได้ถวายจีวร อาหารบิณฑบาต คิลานปัจจัย และเสนาสนะด้วย ทั้งใจที่เปี่ยมไปด้วยความเลื่อมใส รวมถึงได้รักษาอุโบสถศีลในวันพระประจำปัก ของทุกๆปักอีกด้วย แต่เขาทำอย่างประณีต ทำด้วยใจที่ประณีตกว่า จึงได้มาเป็นเจ้าของวิมานอันเลอค่าหลังนี้พระเจ้าค่ะ พระเจ้าเนมิราช ทรงมีพระหฤทัยที่แสนจะเบิกบาน ประทับบนทิพยานที่โลดแล่นดังใจปรารถนา ได้เสด็จมาถึงวิมานทองที่มีรัศมีฉาบทา เหมือนดวงอาทิตย์อ่อนๆที่กำลังจะโผล่พ้นขอบฟ้าในยามเช้าตรู่ งดงามตระการด้วยสมบัติอันเป็นทิพย์ ที่มากมายสุดจะประมาณค่าได้ มาตลีเทพบุตร ได้กราบทูลประกอบการนำชมว่า ข้าแต่พระจอมประชา เทพบุตรเจ้าของวิมานนี้ ในอดีตได้เป็นคฤหบดีในกรุงสาวัตถี ท่านได้ถวายข้าวปลาอาหารแด่ภิกษุสงฆ์ ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลกอยู่เป็นประจำ ได้บริจาคเงินเพื่อสร้างที่พักสงฆ์ ถวายจีวร คิลานปัจจัย และเสนาสนะ แด่ภิกษุสงฆ์ผู้เป็นอาคันตุกะ ที่ได้เดินทางมาพักแรมณอารามที่ตัวเองได้สร้างไว้ ส่วนในวันพระของทุกปัก ก็ได้รักษาอุโบสถศีลกระทั่งสิ้นอายุไข ละจากโลกมนุษย์แล้ว จึงมาบันเทิงอยู่ในวิมานหลังนี้พระเจ้าค่ะ พระเจ้าเนมิราช ได้สดับคำถวายรายงาน ก็ทรงเบิกบานพระหฤทัย อัศจรรย์ในผลบุญที่ได้ทรงเห็น แต่เหตุการณ์เบื้องหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป